ตาตาดาตาดาสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับต่อตอปิโดกันอีกแล้ว ครั้งนี้นะครับ เราอยู่ในเกม GMOD นั่นเอง เจ้าหมีก็อยู่ เบนดี้ก็อยู่ ขอเสียงหน่อย วันนี้นะครับเราจะมารีวิวพวก Trevor Henderson นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่รีวิวธรรมดา เราจะรีวิวแบบว่าให้มันปีนตึกสูงให้ได้ ใครจะปีนไวกว่ากัน ไปดูกันเลยทุกคนเราลืมบอกไปนะว่าเจ้า Cartoon Cat ตัวใหม่เนี้ยมันสามารถปีนตึกได้ด้วยเจ้าหมีเนี่ย
นี่โอ้โหตัวใหม่เฮ้ยรู้สึกว่าหน้าตามันกลมๆแล้วก็มีขนด้วยนะเนี่ยดูดิดูดิ
ใช่ใช่เนี่ยมันก็คล้ายๆเบนดี้เหมือนเดิมนะนี่ แล้วมันก็ยิ้มฟันเอ้ยเดี๋ยวจมูกเป็นหมูนะตอนนี้
ไอ้จมูกหมูเดี๋ยว
ไปล้อเขาเดี๋ยวก็โดนตบหรอก เอางี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Cartoon Cat ก่อนเลยให้ปีนตึกนะครับ เอาเลยไป นี่ครับมันจะคอยาวได้ด้วยปึ๊บ
ปีนมาปีนมาจากการ์ตูนแคทแกเนี่ยจริงแกก็ปีนมาดิโจโจนี่จริงก็ปีนมาเลยมันเลยมันเลยโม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 
บิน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  โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจิด ขึ้นมาขึ้นมาดูซิว่าจะปีนไวแค่ไหนนะครับวึบ
เย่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  เย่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 
ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ
เย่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 
จุดจุดจุด ไว
ไอ้ที่เจ้าเป็นที่ฉันยังไม่สบายอ่ะฉันอยากหักเสลดจริงๆเลยฉันขอหักเสลดตรงนี้ได้ไหม
มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ Cartoon Cat กำลังขึ้นมาครับมาแล้วนี
คุย ไอ้มันมาแล้วด้วยมันมาแล้วมา
่ อ้าว นี่เมื่อกี้ฉันล่ออยู่คนเดียวเลยอ่ะเอางี้ตาเนี้ยเจ้าเบนดี้กับเจ้าหมีเนี่ยล่อบ้างดีกว่า
ได้เดี๋ยวฉันล่ามันเองแล้วกัน
แต่อย่าตายนะคือล่อเนี่ยตัวไฮเวย์เนี่ยขึ้นไปข้างบนตึกคือฉันอยากรู้ว่ามันจะไวกว่าเจ้าแมวไหมไปเอาเลย
เฮ้ยได้เลยได้เลยนี่แกใจเวเนี่ยจริงแกก็มากินฉันดิเดี๋ยวขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เอาละครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาเลยมาเลย
ไปแล้วไปแล้วว้ายจะมาทางนี้ทำไมเดี๋ยว ขึ้นไปแล้วโอ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้โห
ปีขึ้นมันเลยมันเลยมันเลย
จุดจุดจุด
ว้ายมันมาแล้วโอ้โห
เฮ้ยไวเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย
นั่นไง ด้วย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 ไม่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 มันกระโดดใจด้วยอ่ะไม่
ไวมาก เดี๋ยวมันกระโดดเหรอ
เอาไม่เอาจ้า
เอาไวแฮะตัวนี้ไหนลองดูซิมาตึกนี้ตึกนี้ขึ้นมาขึ้นได้ไหมโอ้ โหดูหน้ามันสิดูหน้ามันท่านผู้ชมอ่ะอย่างเงี้ยขึ้นได้ไหมไม่ได้ครับบินขึ้นอากาศไม่ได้นะครับมีแต่พวกเราเท่านั้นถึงจะบินได้ โอเคดูตัวต่อไปเลยดีกว่า โอเคตัวต่อมานั่นก็คือคันที่โรสนั่นเองตัวนี้ก็สามารถปีนตึกได้เหมือนกันนะครับเอาเลยเจ้าหมีกับเบนดี้ล่อไปเลย
อะไรที่นี่นี่เจ้าสัตว์ประหลาดนะนี่แกแน่จริงแกก็มาจับฉันดิเด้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนหรอกพวกเองเนี่ย
เด้เด้
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยมาเลยอะไรวะไอ้วิ่งแล้ววิ่งไป
มาแล้วครับ มาแล้วว้าว โอ้โห
ไปด้วยด้วยไปด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจุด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  เฮ้ยนี่ไงนี่ไงขึ้นมาแล้ว
ไป
ขึ้นมาแล้ว
ช่วยด้วยไป
นี่มันอะไรเนี่ย มันเหมือนสุนัขเลยอ่ะตัวเนี้ยดูดิคันที่โรดอ่ะปึ๊บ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 ข้ามได้ไหม
ว้ายว้ายตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรไม่เอาไม่เอาไม่ไมู่ไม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 ่ดูมันวิ่งดิดูมันวิ่งดิไม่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 อย่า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 ไปไปไปแก
โอ้โหปีนข้ามตึกได้ด้วยทุกคนด เนี่ย พวกเองบินดิบิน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 หนีบินหนีแล้ว
ไอ้แก แกอย่าทำร้ายเบนดี้นะแกไม่ไอ้โดนกระโดดแอะ
อ้าว โอเคเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ก็ไวเหมือนกันนะครับตอนนี้จะเป็นคันที่รถแบบยืนบ้างดูซิว่าจะไวกว่าไอตัวที่แบบว่ามีสี่ขาหรือเปล่าเอาล่ะเจ้าหมีกับเบนดี้พวกเจ้าสามารถบินได้นะ
ใช่ใช่ใช่ฉันเป็นระดับเทพเจ้าที่บินได้ด้วยเป็นไงล่ะนี่ตึ๊ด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 
วาย โอเคเดี๋ยวจะมาทดสอบกันเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจะปีนได้ไวแค่ไหนนะครับไปดูกันเลย
นี่ไปดูเลยมันเลยนี่นี่แน่จริงก็วิ่งมามาเลยมาเลยมา
มา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอา ไม่ได้เหรอขึ้นไม่ได้เหรอ
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดินี่แกขึ้นมาสิขึ้นมา
เอ้ยขึ้นได้แล้วนี่ไง
นั่นไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ไงนี่ไง
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับจุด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 
ขึ้นมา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 โอ้โห ไปไหนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพอตอนมันปีนตึกมันใช้สี่ขาเลยอะดูสิเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันใช้สี่ขาเลยดูทีโอ้โห
อ่ะแล้วมันก็หายไป <laughs> What เนี่ย มันติดบั๊กแล้วเนี่ย
นี่ไง ไปใช่ใช่ใช่มันติดบั๊กแล้วอันนี้ก็ถือว่าปรับให้แพ้ไปเลยแล้วกัน
ปรับแพ้เลยเหรอเจ้าหมี
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉันก็เลยปรับให้มันแพ้ไปเลย
โอ้ย หน้าตาเองดีมากอ่ะ
หน้าตาดีกว่าแกและแกดีกว่าลูกชิ้น
เนี่ยห้ามบูลลี่ดูเบนดี้เป็นตัวอย่างสิเตรียมดาบ Star Wars ไว้แล้ว <laughs> เตรียมฆ่าสัตว์ประหลาดเต็มที่ <laughs> โอเคครับตัวต่อมานั่นก็คือมอดแมนนะครับไม่รู้ว่าจะนับมันดีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีปีกมันก็จะขี้โกงไปหน่อยหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นตัวที่ปีนตึกได้เหมือนกันโอเคเจ้าหมีกับเบนดี้เตรียมหนีนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเตรียมหนีแล้วกัน
เอาเลยไปเลยบินบินหนี มา บินมาบินมามอดแมนมอ
นี่มามา
มานี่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 สิ มาแล้ว
ไอ้มันบินมาแล้วมันบินมาแล้วโอ้โหดูมันบินดิดูมันบิน
บินมาแล้วบินมาแล้วโอ้โหบุ๊บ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 ว้าวว้าวว้าว
โอ้ บิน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 ว้ายมันบินได้ด้วยอะดูดิมันโกงมากเลยอะดูดิ
เฮ้ยไวอ่ะไวเหมือนกันนะเนี่ยอ้าว
ว้ายช่วยด้วย
เดี๋ยว ขึ้นได้ปะอันนี้มันขึ้นได้ไหม เอ้ามันบินขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ถ้ามันไม่มีตึกเนี่ยมันก็บินขึ้นมาไม่ได้เหมือนกันอ้าวบินได้ด้วย <laughs> โอ้ยเกือบไปแล้วเบนดี้เป็นไงบ้างเนี่ย ตอนนี้เบนดี้ยังรอดนะครับโอ้โหเจ้าหมีไม่รอดแล้วนะครับ ไม่ตายอีกแล้วเอง
ตัวดักกระทูดักกระทูดักไอ้เจ้าหมาดำหน้าตาอัปลักษณ์เดือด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 เหยียบหัวเลยเหยียบหัวเลย
โอ้ ย เจ้าหมีลงมาจากหัวการ์ตูนด็อกเดี๋ยวนี้เลย ขึ้นไปทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะนี่ฉันจะเหยียบหัวมันสะใจสะใจเหยียบหัวมันนี่ไง
แน่จะทดสอบไหมเนี่ยว่าให้มันปีนขึ้นเนี่ยฮะ
อะไรทดสอบก็ได้นี่แกฉันเห็นแกปีนตึกอะทุกครั้งเลยแกก็ปีนช้ากว่ เพื่อนเลยเดี๋ยวดูดิฉันว่าไอ้ครั้งนี้มันเป็นช้าที่สุดแน่เลย
แน่ใจเหรอไปดูเวลากันก่อนไหมว่ามันจะช้าหรือไม่ช้าเนี่ยฮะ
ได้ก็ได้ก็ได้จะทำนี้ละกันนี่แกแน่จริงแกก็ปีนตึกขึ้นไปข้างบนให้ได้ดิเดี๋ยว
เอาเลยมา
ฉันจะไปรอแกอยู่ข้างบนแล้วกันไปแหละ
แล้วบินแล้วครับบินแล้วครับ
ไปได้ไปได้ไปได้
เอาชีวิตรอดให้ได้ทุกคน
บินบินบิน บิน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 มาดีมามามาโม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 
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแล้วจุดจุดจุด
โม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 
โอ้โห
เดี๋ยว
ช้ามาก <laughs> ช้ามาก
ไอ้ช้ามากแก
ดูตัวนี้ดิทุกคน
ช้าจริงๆเลย
โอ้
โอ้นี่
เดินแบบครับเดินแบบครับตืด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 
ใครเดิน
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เนี่ยเอาป๊อปคอร์นไปกินเลยนี่เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เข้ามาเลยเข้ามากินขึ้นมาเลย
มันจะถึงแล้ว วึบ
ไอ้มันจะถึงนี้แล้วนี่
อ้าว เรียบร้อยครับเหมือนเดิมครับ ตามสูตรตายตลอดเลยเองเนี่ยไม่ตายสักครั้งได้ไหมเนี่ยฮะ
ก็แกให้ฉันล่ะไม่ใช่ไอ้เจ้าหัวลูกชิ้น
เบนดี้เราไปกินข้าวดีกว่า มาครับตัวต่อมานี่เขาบอกว่าเป็นตัวที่โหดมากๆเลยแต่ว่ามันเป็น damage นะไม่รู้ว่าการปีนเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นี่คือ Siren Head Dark นั่นเองเจ้าหมีเราต้องอยู่ไกลๆเลยฮะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเฮด dark อะไรของแกนี่ตัวมันสีน้ำเงินชัดๆเนี่ยดูดิ
วาย
head blue เข้าใจไหมมันไม่ใช่ dark
แต่ว่ามันชื่อ Siren Head Dark จริงๆนะชื่อฉันเห็นอยู่อ่ะ
เอาเนี่ยแต่ตัวมันสีน้ำเงินมันเป็น dark ยังไงฉันไม่เข้าใจเลยเนี่ยก็ตัวมันสีน้ำเงินก็ต้อง Siren Head blue จีมันจะ dark ได้ยังไงฮะ
โอ้ยไปถาม Trevor Henderson เองดิ โอ้มาเริ่มกันดีกว่าดูซิว่ามันจะปีนตึกได้ไวที่สุดไหมไปเลย
ได้เลยนี่แกเนี่ยกินก็ปีนมากินฉันให้ได้สิเดี๋ยวจะให้กินเลยถ้าแกปีนมาเนี่ยเดี๋ยวไปเลยไปเลยฮ่าฮ่าฮ่าไปเลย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 รอบนี้เขาไม่
เจ้าหมีเองตายบ่อยมากเลยอะระวังนะ โอ้อ้าว รอบนี้คงไม่ตายตายไปก่อนเลย ออกขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วฮึดฮึดไม่ได้ปีนด้วยนะครับกระโดดด้วยดูโห ไม่รู้ว่าไว้แค่ไหนนะครับก็ดูเวลาเอาเองนะครับทุกคน แต่ว่าเจ้าหมีเนี่ยตายไปไวมาก <laughs> โอเคครับตัวต่อมาตัวสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ The Nervous Houseguest นั่นเองตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่จาก Trevor Henderson เลยมาดูซิว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแบบว่าปีนได้ไวที่สุดไหมแต่ว่ามันลอยได้ด้วยนะนี่เอาเจ้าหมี
นี่ แกมันไม่ใช่อะไรเกตอะไรเฮาเกตอะไรของแกหรอกมันคือเอเลี่ยนเขียว
เอเลี่ยนเขียวตรงไหนอะ
อ๋อเนี่ยหน้าตามก็กบเอเลี่ยนเขียวแล้วดูดิเนี่ยอยากจะไปชี้จากกายใช่เลยใช่เลย
เออฉันเคยดูเอเลี่ยนเขียวนะหน้าคล้ายๆเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ
ใช่หน้าตาเหมือนเอเลี่ยนเขียวเลยแกดูสินี่เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดูนะนี่เดี๋ยวดู นี่ตัวเขียวเลยเดี๋ยวดู
<laughs> โอ้ ไม่นะ
นี่สะกดจิตมันก่อนจ้าจะไปชี้จ่าจ่า
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะ
นี่จากกระจีจักจักเยี่ย
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันภาษาเอเลี่ยนเขียวไงนี่ดู moonwalk ได้ด้วยเดี๋ยวดูนะตึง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 
ดึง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 
ตึงตึงตึง นี่ moonwalk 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 moonwalk
มาดูกันครับว่าตัวนี้เนี่ยจะปีนตึกได้ไวแค่ไหนเดี๋ยวไม่ใช่มุด
ใช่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 
เอาหัวออกมาดิ
นี่ นะเอาเลยนะ3 2
เอาเลย
1ปีนไปเลยปีนตึก
ปีนสิ
นี่แก
ทำไมหัวเป็นอย่างนี้
ไอ้ทำไมหัวแกจมอยู่อย่างนั้นล่ะฮะทำไมแกไม่ปีนตึก
โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้ว
ปีนนั่นปีนตึกแล้วโอ้โห
ไวมาก
ดูมันปีนตึกโอ้โห
ไวมาก
ดูจมเข้าไปในตึกแล้ว
จบไปแล้วว้าวขึ้นมาแล้ว
ว้าวปีนไปแล้วว้ายไม่เอาแกไปไอ้จีเป็นจีดูดิ
โอ้ยเดี๋ยว วาร์ปได้ด้วยมันวาร์ป เบนดี้อ้าว
ผมน้ำหนัก
ไม่มีใคร ไม่มีใครอ้าว ตาตาตา นี่ก็คือตัวทั้งหมดนะครับที่ปีนได้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้ต่อตอร์ปิโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกับตัว
ใช่
Trevor Henderson และเบนดี้แล้วก็เจ้าหมีไปแล้วบาย
ดี บ๊ายบาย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 ฮ่าฮ่าฮ่านี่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 ฮ่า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 